ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สีสันก็สวย
หัวพิมพ์ของฟูจิเปลี่ยนระบบใหม่ครับผม
ดูนี่แหละครับ <laughs> เรียกชื่อยังไม่ถูก
สวัสดีค่ะ มาจากร้านถ่ายรูปโฟโต้ไอเดียนะคะ อยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับสวัสดีครับผม จากร้านวิรพงศ์โฟโต้อำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามครับ
วันนี้ก็สนใจในเครื่อง Fuji Frontier DE100-XD รุ่นใหม่ล่าสุด
ผมมาตัดสินใจดูเพราะว่าหัวพิมพ์ของฟูจิเปลี่ยนระบบใหม่ครับผม ก็เห็นว่ามันแยกหัวได้ก็เลยตัดสินใจครับผมความชัดของหมึกที่มันลงกับหมึกของกระดาษด้วยครับก็ประหยัดไฟด้วยครับผมจากปกติก็ใช้ไฟหลักหลายพันครับเดี๋ยวก็เหลือมาหลักพันครับตอนนี้
ได้ดูจาก YouTube ต่างๆนะคะ ทั้งทางของฟูจิประเทศไทยเอง แล้วก็จากต่างประเทศด้วย ตั้งแต่รุ่นก่อนๆ แล้วก็มาจนถึงรุ่นนี้เลย แล้วก็ รุ่นล่าสุดที่ออกมาเนี่ยน่าสนใจมาก คอนเซปต์ของเขาอึดถึกทนยิ่งทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้งานง่าย แล้วก็คุ้มค่าขึ้นด้วย ไอการใช้งานง่ายบริหารเวลาได้เร็วรวดเร็วทันใจตามความต้องการเนี่ยสำคัญที่สุดเลยในการทำงานนะคะ ก็ทำให้ตัดสินใจคิดว่าน่าจะลองเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของฟูจิดูค่ะ